จริงๆซะเหลือเกินเกิดได้ไงแม่บอกให้จีได้มาแม่จดทะเบียนสมรสจากเถื่อเมื่อนี้ละมือแรกของชีวิตจดเรียบร้อยแล้วไปยอมมันจะกับสีกูมูล จะอ่อนกันแป้วแม่ที่ว่าการอำเภอตั้งแต่เจ้าเจ้าพี่น้องกันตื่นเต้นไหลจากแป้วจดจากแป้วแล้วสิ
อุ้ยแต่ฮะ แม่มึง อยู่ออกบ้านความหยังเนาะมาพ่อหมีกินเผิงมาบัดนี้เนาะ
ผีกินเพิ่งใส่กันใหญ่น้องไม่มีน้องยี่สาเนี่ย
เนาะ
สาได้นี่
เอาอีสาตี
เออแต่ว่าเป็นอย่างจะคือว่าหมองเสาค่ะแค่มือจะว่าโฉมว่าเสาแท้
เอามันคืออารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสแท้นอนมันคือใจดีใจงามมันคือเบิกบานแจ่มใสกันนอกกันเนี่ยแต่มาต่างกับใหญ่หลายแท้ละ
เอามาเบิกบานแก้ใจแก้ไหนผัวข่อยกี่พามาจดทะเบียนสมร
เอาผู้เสียผู้แต่งงานแบบนี้ผู้เสียมาจดทะเบียนกันเมื่อนี้ตี
ส บ่ได้แต่งงานเลยได้กันเพื่อขอส่วนข่อยมาจดทะเบียนสมรสเลย จะเป็นยังไงจะมาบอกว่าไห้คักไห้แน่แท้
กูเสียใจ กูเสียใจ
อาจจะสิตายจะเพื่อสิเสียใจ
ตายแม่มึงตี
เป็นยังไงสัตว์
มือนี่ผัวกูนัดมาเซ็นใบยา
เซ็นไปยังเอออุ้ยมาตั้งกับผัวข่อยเทเอีย ผัวข่อยอันนั้นมาเซ็นทะเบียนสมรส
อีหลามานั่งไกลๆใหญ่มาบอกทุกใหญ่ฟังกันนะผัวอีหลาเป็นจังไหนเนี่ยครับแพง
ผัวข่อยจะเป็น จะเป็นดีเอีย
ดีจังไหน
เอาได้กันแต่เดี๋ยวส่วนมาจดทะเบียนสมรสนะ
โอ้ยแต่มึงกินมึงท่านอย่างกันตาสาดปากก่อนจะได้ผัวผู้หูผู้ดีกันนอกกันเดียเนาะบัดใหญ่นะได้ผัวผู้หนึ่งผู้เดียวกับว่าขับประคุณคืออย่างนี้เงินเดือนออกเดือนได้ไม่ค่อยได้ใส่น้ำมันจักบาทตลอดลาเอ้ย
เอา มาบอกคือผัวน้องแท้ผัวน้องน่ะเงินเดือนออกประมาณสี่หมื่นหนึ่งสองหมื่นให้ข่อยเก็บเบิดทุกบาททุกสตางค์ผัวข่อยจะเป็นดีกันได้ไง
ป้าดแต่เขาเห็นอย่างทับอย่างว่าได้ผัวดีกันนอกกันเดียผัวใหญ่แม่หลาแต่ผ่านแต่งการแต่งงานมาประเทศพาใหญ่ไปเที่ยวใส่จักเทีย
บอกคือผัวน้องเลยภาษาน้องอ้าปากคือซื่อๆมันก็หูจักแล้วแม้ว่าน้องอยากไปเที่ยวเส้นทางแม่เอา
โอ้ยผัวใหญ่แม่หลา เจ็บมาพักข่อยไปเที่ยวเส้นทันจักเทียนะข่อยบ่เคยไปเที่ยวเส้นทันจักเทีย
เป็นยังไงบ้าง
เมื่อมันพากูขี่ซาเล้งไปเที่ยวตลาดหน้าแค่นี่
บอกก็ผัวน้องเลยเอ้ยเขาบอกว่าพี่อยากไปเที่ยวฟิวเจอแปลงที่กรุงเทพเหมารถตู้แบบโอ้ยพี่เมียมไปนะกันสองต่อสอง
กูจะไม่อยากให้อยากห้องแก เปิดหัวฉันจะมาบ่ดีกันรอกันเดียว
ว่าไม่เจ้าผู้ให้ที่เขาเล่นมาอย่างไร
ไอ้มาละพอมันใส่กูผู้งามกันรอกันเดียว
อุ้ยกันผู้งานผัวเป็นอย่างไรสิว่าขอเส้นใบยาเลยพี่พี่เบื้องนอกเป็นตัวเองจะไปนายอำเภอแม่ที่ว่าการเปิดโอ้ยเขากันว่าเส้นใบทะเบียนสมรส เอา นมัสการเจ้าค่ะ
นมัสการเจ้าค่ะ เอาพระคุณเจ้า
อะไรครับ
พระคุณเจ้าคือว่าพายางคือพายกระเป๋าตะออกตะหักเจ้าค่ะ
มันสีเดียวกันอยู่หรอ
สีเดียวกันกับท้ายได้ติเจ้าค่ะ
ได้สิครับ
อะไรพระคุณเจ้ามาอย่างแต่เสาแต่เสี้ยวแต่เจ้าค่ะ
จดทะเบียนสมรส
ด้วย แล้วทะเบียนสมรสจากไหนพระไม่ได้เอาเมื่ออะไร
นี่ฉันมาอะไร
เอาแล้วจะรู้เหรอว่ามาอะไรอ่ะ
ก็ฉันมาถ่ายบัตรประชาชน
มาถ่ายบัตรประชาชน จะรอก่อนนะเจ้าค่ะเพราะว่าท่านได้หอดสองโมงเช้าเจ้าหน้าที่ท่านได้มา
เจ้าหน้าที่ไปไหน
เจ้าหน้าที่ยังไม่มาค่ะยังไม่ถึงสองโมงเช้านี่ก็เพิ่งเจ็ดโมงเจ็ดสิบห้าเอง
อ๋อพระคุณเจ้านี่สิมาถ่ายบัตรประชาชนไปเฮ็ดใบสุทธิพาติเจ้าค่ะ
ถ่ายบัตรประชาชน จะไปนอก
เอาจะไปไปนอกไปไปนอกประเทศไหนอ่ะ
เก็บหมากไม้อิสราเอล
เป็นพระอิสราเอลมาหอดไก่แต่เจ้าค่ะเส้นนางกรเจ้าค่ะนิมนต์นิมนต์นางกรเด้อ
ป้าดที่โทคิวจะได้สามารถโดกมาดำแต่เจ้าค่ะฮอดวันศีลใหญ่บ่โกนออกจากเทียแต่เจ้าค่ะ
มันโกนออกว่าได้
เอาไปยังได้โกนออกว่าได้
เป็นยังไงโกนบ่ได้
ก้อนสิบอดไปซักคิวถาวร
โอ้ยเพราะคิวแล้วดำปื้อๆแล้วโกนบ่ได้เจ้าค่ะ
เนาะเจ้าหน้าที่ไปใส่บ่มีผู้ใดไทยให้ข่อยได้
ยังบ่ทันได้มีไผแม่เลยเจ้าค่ะ อาจารย์สี่ก็ได้
ข่อยเฝ้าไม่เฮ็ดไก่
เอาเก้าเตี่ย
คือบ่พระท่านสารเพศได้ข่อยหิวข้าวซื่อ
โอ้ยอันได้เอาโทรศัพท์แม่บ่จัด
บ่แล้วผู้ใดมีโทรศัพท์
จะมีโทรศัพท์บ่แม่
ถามหาเฮ็ดหยัง
เอาก็สิทายให้เลยแล้วก็เจ้าฟ้าแม่เจ้าค่ะ คอยอารมณ์ดีก็ยังดีมือนี่
ผู้ใดออกบัตรให้ข่อยซั่น
เอาทายไปแล้วอันกันดีมอนกลับบ้านก่อนเดี๋ยวข่อยสิส่งรูปให้เพิ่น
ที่
เออข่อยหูจักกับ นี่อยู่ในอำเภออยู่
ไปไปจะ
ได้ได้เอากล้องมาก่อนได้เอากล้องมาได้เอากล้องกันแป๊บนึง
เอามาสร้างว่าแต่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเจ้าหน้าที่ที่ว่าการอำเภอกันนั่นมานั่นมานี่เดี๋ยวนี้พระคุณเจ้าเฝ้าอยู่บัดนี้เจ้าค่ะ
เฝ้าแล้วบ่ทันฉันเพล
เอา
พอท่านจัดเองเอาเอา ถ่ายรูปแล้วจ้ะเอายิ้มยิ้มหน่อย เอาจิกหน้าจิกตาหน่อยจิกหน้าจิกตาเอาชูสองนิ้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายรูปไปประกอบบัตรแต่เดี๋ยวสิมาเฮ็ด action มายิ้มแย้มแจ่มใสคักแน่แต่เจ้าค่ะประกาศถ่ายนิ่งๆสันตัว
อ่า
อยู่ซื่อๆนิ่งๆแม่ถ่ายบัตรแม่
ก็เพราะว่าได้สิไปโศกไปเศร้าคือเจ้าอยู่หั่นเนาะ
เออ เขามีเขาอารมณ์ดีพระคุณเจ้าเพิ่นเบิกบานจิตใจเพิ่นแจ่มใสเอายิ้มเจ้าค่ะยิ้ม โอเคเจ้าค่ะจะเป็นนิมนต์ไปนางข้างบนก่อนเจ้าพ่อแม่
เอาเก้าอี้ไม่ข่อยนั่งแม่เปียง
ไปเอาเก้าอี้ไปพนักงานอีหลาพนักงานอันผู้ใดก่อนพระโลกบอกเขาอย่าง
สงสัยจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลความปลอดภัยความสะอาดอยู่แถวนี้ล่ะ
หมู่เจ้ามาหยัง
เอา ข่อยมาจดทะเบียนสมรส ผัวข่อยไม่ไม่จดทะเบียนสมรสนะคะเจ้าค่ะ
มันแจ้งตายถึงคือให้
โอ้ยแจ้งตายจังไหนผัวป่าเขาเลยมาให้เซ็นใบย่ามือนี่เจ้าค่ะ
โอ้ยเป็นเจ้าของเลยเป็นแต่เขาป๋าอยู่ดอก
เป็นจังไง
ขันงามจังไว้ก็สิบ่ปากเว้ยดีแล้วเขาป๋าเจ้าเขามาขาเจ้าถิ่นก้อนน่ะ
ตอนที่กันแม่แม่คือว่าฉันคืออัมพัชราภาใช่เชียแต่สนะ
ใครว่า
ผัวฉันนี่เดียว
เขาว่าคืออย่าง
อัมพัชราภาใช่เชียว่าสัน
แล้วต้องเขาว่าตีแหลกลูกเต่าท่าโขเขากัน
จะได้จะแก่ว่าใช่เสื้อมันเป็นแต่ไปแพ้เสื้อคุณ
วันวันมื้อนี้จังไดจังว่าสิป่าอย่างเดียวให้ให้อีฉันมาเซ็นใบยาเจ้าค่ะ
ป๋าโลดขันเขาป๋าเนี่ยป๋าโลดขันเจ้าเห็นเขาเจ้ากั้นใจตายเจ้าสิตายอีหลีก็ตายแล้วตายมันเสียดายเจ้าขันมันว่าขันมันว่าเสียดายก็แสดงว่ามันบ่หักเจ้าแล้ว
เออเมียนอยู่บัดหัวบัดหัวมอมฉันมาสันเจ้าค่ะ
เป็นไหนผัวเจ้า
ตื่นสมาคุ้มแต่มอมฉันนี่มาจดทะเบียนสมรส จังไรกับแม่ดอกเจ้าค่ะผัวไปนั่น
จะเป็นได้ผัวดี
อุ้ย
ที่รัก
พี่โจพี่โจเป็นอย่างขึ้นนานมาแท้น้องสาวรอตั้งโดนตั้งนานนะพี่โจ
เขาไปเบิกเงินค่าสินสอดอยู่
เขาไปเบิกเงินกัน
ผู้ใดล่ะ
ผัวคอยไอ้โจ
ผัวเจ้า
แฟนหนู
เอาไอ้โจ
กาว่ามื้อนี้
ไอ้โจเจ้าเศร้าบอกความเจ้าคือเห็นกับข่อยจังซี่
เอ้ารู้จักกันเหรอ
บ่รู้จักจังได
ใครอ่ะ
ผัวใหญ่แม่
ผัวเจ้า
นั่นแล้วผัวใหญ่ผู้นัดเด็กมาเซ็นใบยามือนี่กับผู้นั่นแล้ว
เอามึงตีสันนี่ห้าเถาเมียหน่อย
เอามึงนี่ตีเมียหน่อยกูผัวกู
ทั้งเถาทั้งเหี่ยวทั้งหยาบทั้งเอฟเซฟสมมติเขาอยากมาปากเขาเขาอยากมายากกับกระดูกเหรอเนาะอีเผา
โอ้ยอีบึงอีบึงยืนเสียอีอึงเผาป่วยยืน
โอ้ยมามึงน้อยอีพึ่งมึงอีมึงตื่นเสีย
ผู้ให้ปานนี้กูก็คือว่ามันสิบ่ได้ผู้ดีผู้งามกว่านี้บ่ได้แท้แล้วบางแหน่บ่คือขี่ขันขาคาราโอเกะแท้
แต่จะมากะว่ากูเสียขาคาราโอเกะมึงมึงมึงน้อยอีแม่เงาสักบาท
ด่ามันทีละ
มันเป็นตาสร้างกระดอกกระเดียแต่จะได้จะเป็นจังซี่บาดสิไปเอาผู้ดีผู้งามกว่านี้
อุ้ยดีแล้วล่ะขึ้นถึงแล้วล่ะพี่โจกันที่เป็นยากับมาละจดทะเบียนกันสมรสกับหนูน่ะ
กะจักผู้ใดสิอยู่นำแล้วเนาะ
เป็นอย่างครับพี่โจ
ขี้แขววันป้วนป่าเว้าพื้นผู้อื่นว่าสั่นหมดมือยามคำกับบ่แล้ว
อืม
ซ้ำบ่นำพายแต่กะตาหมาก
อ๋อ
อายคือพอตอนเฮามากันใหม่ๆเนี่ยเป็นหยังแต่ตะกี้ขี่มอเตอร์ไซค์นำกันเฮาบ่กอดเอวว่าซั่นไปดึงแต่มือเฮาไปใส่มื้อนี้เสียเส้นอีหลีติเส้นใบยาอีหลีติจ้ะพี่
บ่เซ็นใบยาแล้วอยากเซ็นใบใหม่แล้ว
ไปยัง
ไปหยัง
ใบมรณภาพ เส้นใบตายให้หน้าเท่าบันนี้
หลวงพี่ซอยอีฉันนะเจ้าค่ะ
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
น่ะฟังบ่ฟังธรรมจากหลวงพ่อบ่นั่น
เสียงอะไรแย่